ฮะ ตึก
ตรงนี้สวยอยู่
ตึกรุ่นหลุยอะเนาะ สมัยหลุย นี่คือเดินอยู่ในเมืองปารีสนะคะ อยู่ไม่ไกลจาก หอไอเฟล
แต่ละหลังก็ว่า
หอไอเฟลค่ะ ดูตึก สมัยหลุย
แม่แต่ละหลัง
เขาอนุรักษ์ไม่ให้สูงกว่าห้าชั้น ห้าชั้นไหมหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนู่นนะนี่เจ็ดชั้นนะนี่ ฮะ มันไม่ได้แค่ห้าชั้นนะเนี่ย แต่ว่าหนึ่งถึงห้าไม่มีลิฟต์ ใช่ไหม ถ้าสูงกว่าห้าไปถึงมีลิฟต์
บลูมันจัดของกูครับ แต่ห้อยที่ดูมีไหมล่ะ พี่
เขาจะเขาจะอนุรักษ์นะ
เอาแต่ห้อยที่ดูมีเลยพี่
สังเกตดูอะ ฮะ
ห้อยที่ดูมีเลย
อยู่ อยู่ชั้นไหน
ชั้นที่เท่าไหร่วะ ชั้นสองชั้นสามอย่างเงี้ยห้อยที่ดูบ่บ่บ่สูงมาก
มา เอาไป
เราเขียวหน่อยมาแล้ว
ไฟเขียว ไฟเขียว นี่คือจักรยานทาง ทางปา ทางจังหวัดปารีส ทำไว้ให้คนขี่ เราไปอีกซอยหนึ่ง
อืมไปซอย
อีกซอยหนึ่งบ้านเรา เนี่ย ซอยนั้น เอาตรงนี้ก็มีปลั๊ก
ฮะ
ตรงนี้ก็มีปลั๊ก
เออเขาหนัก
เอาปลั๊กอะไรวะตรงนี้
จังแล้ว เออ
ถูกทางไหมหนอ
พา พาวนไปตลาดนัดก็บอก
ฮะ
ไม่ได้ไง
ปาร์คตลาดนัด
อืม เป็นตอนเรา โอ้ยจะไปเจอถนนหน้าใหม่
นู่นแหละถนนนู่นแหละ
ตรงซอยนี่เป็นไง
หึ ไปข้ามฝั่งนี้ อุกชองอุชองอุชอง ได้ไงตรงซอยวิ่ง
แม่ดูมันเก็บเลยพี่ มันมาแต่ละที มันเก็บผักเลย
เอานี่ไงเขา
หืม
เขาร้องรำทำเพลงอยู่นี่ไง
เขามีงานอะไรล่ะตีกองเริ่มเทิมสิ
ไม่รู้
เขาช่วงใหญ่เลย แม่แกก็ซื้อเลยอันไปอีกแล้วเนี่ย
อะไร <laughs> อะไร
แม่
คือจะมาผิดทางเลยท่า
นั่นแหละแกก็บอกกันแล้วนะกูอ่ะไปตั้งไหนละงูไปแกตาแตก
เอามันงานอะไรนี่ก็ไปดูไปเลยนะ
ไปดูนี่แหละไปไปนั่นเป็น
ไปไหมตัวเล็กไหนๆก็มาแล้ว
เออเฟสมิวสิก
ลงทางแล้วมา
เฟสมิวสิกนี่บอกมี Rerai อีกบอกมาหัวติ่งอยู่ครับ
ไปตัวทีบทั่วแดน
โอ้ยเดินนะ เดินเดินเดินแม่งเดินมันน่ากลัว
เออ เอาเขามีงานอะไร
จ้าเขามีงานอะไรอยู่